เราไม่รู้ว่าปลาอะไรเลย ตัวมันเงาเงาคล้ายปลานิลคล้ายปลาหมอเทศนั่นแหละ มันเลี้ยงไม่ได้อะเลี้ยงกุ้งเลี้ยงอะไรไม่ได้ มันมีแต่ปลาคางดำอย่างเดียวแล้วไม่มีราคา ก็เป็นปัญหาตามมาเยอะแยะ
คลองระโนดจังหวัดสงขลา คลองสายหลักที่เชื่อมต่อไปยังคลองท่าเข็นคลองบางขยงและคลองปากระวะ บริเวณนี้ถูกระบุว่าพบปลาหมอคางดำมานานกว่า2 ปีด้วยเส้นทางคลองที่สามารถเชื่อมต่อไปถึงทะเลหลวงหรือทะเลสาบสงขลาตอนบน ชาวบ้านที่นี่ค่อนข้างกังวลว่าน้ำท่วมปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาจะทำให้ปลาหมอคางดำแพร่ระบาดลงสู่ทะเลสาบ
ที่มันมา ไม่ถึงทะเลสาบเนี่ยเพราะมันมีเขื่อนตรงบ้านมาบย่าหวายนะครับเป็นเขื่อนดินที่กั้นอยู่ แต่ที่เราไปสำรวจล่าสุดเนี่ยน้ำมันเลยเขื่อนดินแล้วครับไอ้นี่น่ากังวลนะครับ
เห็นว่าชาวบ้านบอกว่ามีเข้ามาในทุ่งนาด้วย
ใช่ครับตอนนี้ชาวบ้านที่เขาวางอวนวางไอเนี่ย เริ่มได้ปลาหมอคางดำแล้วครับเพราะนั้นน่าจะกระจายในพื้นที่ที่กว้างขึ้น
ข้อมูลการสำรวจของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในเดือนกรกฎาคมพบว่าคลองท่าเข็นเป็นจุดที่พบการระบาดของปลาหมอคางดำหนาแน่นมากที่สุดในจำนวน5คลองของจังหวัดสงขลาคือ100ตัวต่อ100ตารางเมตร ที่หมู่9ตำบลท่าบอนพบฝูงปลาขนาดลำตัว 2-3 นิ้วบริเวณผิวน้ำ เมื่อชาวบ้านทอดแหเพียงครั้งเดียวได้ปลาหมอคางดำติดขึ้นมาราว10ตัว สถานการณ์นี้ยังสร้างผลกระทบให้กับบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียง
500 ตัวซื้อปูมาจากประมง แล้วก็กุ้งกุลาดำ30,000 ตัว ผมกล่าวว่าลงปูดำไป สักประมาณ50 วัน และผมเองก็จะ เริ่มเอามาขายเป็นลูกปู ขุน ตัวละ20 บาทอย่างเนี้ย ของเป็นประมง เมื่อปีก่อนๆผมเคยทำแบบนี้มา มันก็ได้ผลดี พอผลสุดท้ายพอเจอปลาหมอคางดำนี้มา มันกินหมด เลยปีนี้ไม่ได้ขาย
อ่าวคุ้งกระเบนในตำบลคลองขุดอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีเป็นหนึ่งในระบบนิเวศปากแม่น้ำที่พบการระบาดของปลาหมอคางดำในรอบ2 ปีที่ผ่านมาเช่นกัน กลางเดือนตุลาคมทีมข่าวลงพื้นที่พร้อมเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเก็บตัวอย่างปลาหมอคางดำเพื่อศึกษาผลกระทบ โดยเจ้าหน้าที่ใช้วิธีการผ่าพิสูจน์ เป็นที่น่าสนใจว่าในท้องของปลาหมอคางดำพบเพียงแพลงก์ตอนพืชซึ่งแปลผลได้ว่าจากกลุ่มตัวอย่างการแพร่ระบาดยังไม่วิกฤตเข้าขั้นรุกรานสัตว์น้ำวัยอ่อนชนิดอื่นๆแต่หากเทียบเคียงกับข้อมูลความหลากหลายทางชนิดและความหนาแน่นของสัตว์น้ำในอ่าวคุ้งกระเบน ช่วงเดือนสิงหาคม 2565 กับกรกฎาคม 2567 กลับพบว่าความหลากหลายของชนิดลดลงถึง45%นี่คือโจทย์ที่ทีมวิจัยยังคงต้องศึกษาต่อ บริเวณนี้คือคลองหลวงที่ตำบลยี่สารอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นหนึ่งในคลองธรรมชาติแห่งแรกๆที่ถูกระบุว่าพบการระบาดของปลาหมอคางดำครับ และจุดนี้อยู่ไม่ไกลจากที่ตั้งศูนย์วิจัยที่ขออนุญาตนำเข้าปลาหมอคางดำ รายงานการระบาดช่วงปี 2561 พบว่าคลองหลวงคลองดอนจันทร์และคลองบางยาวคลองทั้ง3สายนี้ไหลไปยังบริเวณปากอ่าวที่ตำบลบางตะบูนจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งบริเวณนั้นก็พบการระบาดของปลาหมอคางดำเช่นกัน และนี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นหาต้นต่อการแพร่ระบาดที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในเวลาต่อมา 20 มิถุนายน 2567 ปลาหมอคางดำกลายเป็นวาระที่คณะอนุกรรมาธิการอว.ประกาศเดินหน้าเรียกผู้เกี่ยวข้องเข้าชี้แจงโดยเฉพาะการนำเข้าปลาหมอคางดำ และเมื่อสืบค้นพบว่ากรณีการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำเคยถูกร้องเรียนและมีรายงานสรุปของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนมาตั้งแต่ปี 2561 หลักฐานขออนุญาตนำเข้าระบุชื่อบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดหรือ CPF เป็นผู้นำเข้าเพียงรายเดียวในจำนวน 2,000 ตัวจากประเทศกาหน้าเพื่อพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์ เงื่อนไขการนำเข้าระบุให้ต้องมีการเก็บตัวอย่างครีบส่งให้กรมประมงและทำลายทิ้งหากการวิจัยสิ้นสุด แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าไม่พบหลักฐานการส่งมอบตัวอย่างครีบปลา แต่หลังจากนั้นไม่นานเดือนสิงหาคม 2567 กรมประมงออกมาเปิดเผยข้อมูลพันธุกรรมปลาหมอคางดำใน 6 จังหวัดช่วงปี 2560 ถึง 2564 อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับตัวอย่างพันธุกรรมจากประเทศกาหน้า และโกรดดิวัว
การศึกษาล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วก็ส่งผลต่อไปว่าที่ระบาดทั้งหมดเนี่ย เป็นสายพันธุ์ที่มาจากกานาหรือโกติวัว
แม้ผลการศึกษาของคณะอนุกรรมาธิการอว.จะมีข้อเสนอมากมายไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาผู้รับผิดชอบต่อการแพร่ระบาดการยับยั้งและการฟื้นฟูเยียวยา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือมีการใช้งบประมาณจากการยางแห่งประเทศไทย 50 ล้านบาท รับซื้อปลาหมอคางดำต่อเนื่อง 7 เดือนเพื่อลดปริมาณปลาหมอคางดำในธรรมชาติ มีรายงานว่ากรมประมงรับซื้อปลาจากบ่อเลี้ยงและแหล่งน้ำธรรมชาติรวมกันได้ราว 580,000 กิโลกรัม แต่ที่คาดการว่าจะกระจายอยู่ในแหล่งน้ำมีมากกว่า 200 ล้านตัว เป็นที่น่าจับตาว่าวันที่ 21 มกราคม เดือนแรกของปี 2568 ศาลแพ่งกรุงเทพใต้นัดไต่สวนตัวแทนชาวบ้านที่ขอดำเนินคดีแบบกลุ่มเรียกค่าเสียหายจากบริษัท CPF ขณะที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา CPF ยืนยันไม่ใช่ต้นตอของการระบาด ส่วนกรณีการฟ้องหน่วยงานรัฐศาลปกครองมีคำสั่งรับฟ้อง และคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาคดี อิทธิพลเอี่ยมเชย ThaiPBS รายงาน